เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ทานดีบูนยังไงนะคะสำหรับลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่โทรเข้ามาปรึกษา มีอาการปวดหลังชาร้าวลงขาปวดแบบเป็นๆหายๆนะคะ ฉีดยา ทานยาแก้ปวดยาคลายเส้น คลายกล้ามเนื้อแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ และแถมยังมีภาวะกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเดินเหมือนขาไม่มีแรงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ดีบูนผงชงดื่มนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรทานน้อยได้ผลเร็วนะคะ ชงดื่มหลังอาหารเช้าต่อเนื่องเลย สิบห้า วันแค่สามกล่องนะคะ สูตรนี้ทานแล้วดีขึ้นแน่นอนนะคะ ช่วยฟื้นฟูหมอนรองกระดูกที่เสื่อมที่ทรุดที่กดทับเส้นประสาทอยู่นะคะ ช่วยต้านการอักเสบลดอาการปวดตามข้อนะคะ ใครที่กำลังมีอาการอยู่นะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้น มีอาการชาลงปลายมือปลายเท้านะคะ โทรเข้ามาปรึกษาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก
ดูว่ากระดูกทับเส้นก็มันปวดจาก คอสมองนี่ลงไปหาเอวนี่ แล้วตอนเดินก็เดิน หากว่าไม่ก้มก็เดินไปไม่รอด
หลวงตาได้ได้ได้ทานดีบูนไปแล้วเจ้าค่ะ อาการมันเป็นยังไงเจ้าคะมัน
ลงเบาๆเพราะไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ
เจ้าค่ะ
ก็ทุเลาก็ทุเลาเบาลง
ดีขึ้น
มันค่อยๆมันเบาลง
จากจากที่ปวดมากนี่ก็คือไม่ไม่ปวดเหมือนก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ทาน
ไม่ไม่เหมือนก่อน
ทานไปแค่สองซอง
สองซอง
แค่สองซอง
แค่สองซองเอง
ยาตัวนี้เราพอ ขึ้นเขาได้สบายแล้วทุกวัน
โอ้ได้มาทานดีบูนเนี่ยคุณตามีอาการปวดแบบไหนคะ
ที่แรกก็ปวดหลังลงที่เอวแล้วก็มาลงที่ขา
อ๋อขาขา
ที่พอเอวหายก็มาที่ขา
ขาที่ขาที่เข่าใช่ไหมคะ
ที่หัวเข่าครับปวดมากปวดแบบจี๊ดจี๊ดเลยนะแบบปวดร้อนเลยนะ
อืมแล้วแล้วดูแลอาการยังไง
เมื่อก่อนก็กินยาแล้วก็ไม่หายนะครับดี
อ๋อ
เห็นโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์มีอะไรก็เห็นตัวยาตัวนี้เลยตัวนี้แหละ
อ๋อเปิดโทรศัพท์ นี่นะคะค่ะค่ะแล้วทานทานไปกี่กล่องคะ
ก็กล่องหนึ่งก็ยังดีอยู่ดีดีมากเลยฮะ
เออหนึ่งกล่องนะคะ
วันสองก็ซองที่สองก็มันพอขยับได้นะมันพับ
อ๋อซองที่สองนี่คือขยับขยับได้เลย
ครับ โทษทีครับนี่แต่ก่อนยังตั้งอยู่แต่เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ
นะ อ่าตอนนี้งองอได้นะคะงองอได้เนาะแต่ก่อนนี้คือขานี่ต้องเหยียดตลอดเวลา
ครับ เหยียดตลอดเวลานั่งทานข้าวก็ต้อง
อ่าตอนตอนนี้ก็คือ อ๋ออ๋อตอนนี้คืองอได้แล้วทานไป
งอได้
ทานไปหนึ่งกล่องนะคะทุกคนตอนนี้อ๋อ
สะบักหลังเนี่ย
สะบักสะบักหลังทั้งสองข้างเลยนะคะ
ทั้งสองข้างเลยทั้งสอง ตอนแรกปวดด้านซ้ายมือซ้าย
อ่าอ่า
ทีนี้พอทุนเรามามือซ้ายที่มาเป็นมือขวาเพราะว่ามันข้างซ้ายมันทำงานไม่ได้มันปวดนะใช้มือขวาทำเรา
ค่ะค่ะ อ๋อ
พลิกแขนอ่ะพลิกแขนผิดจังหวะมันก็จะปวดแทงจี๊ดเลยแทงจี๊ดเราเราก็พลิกหาพลิกแขนหาเงี้ยพลิกหาท่า
อ๋อค่ะ อ๋อ อืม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 
เป็นมาเกือบปีแล้ว
โอ้เป็นเกือบปีเลยไหนคะดีบุญนะคะ
จากแม่บ้าน
แม่บ้านใช่ไหมคะอ๋ออาการมัน
นะ เนี่ย ทานซองแรก
ซองแรก
ซองซองแรกเลยทานลงไปประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีนี่
อ๋อ
อาการที่แขนที่ปวดแขนมันก็เบาลงแขนก็เบา
โอ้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 ซซองแรกเลยใช่ไหมคะคุณตา
ซองแรกเลย
ค่ะ
ทำงานอะไรก็คล่องหน่อย
อ๋อยก
คล่องกว่าเก่ายกของยกอะไรเนี่ยแบบ
โอ้ก็เก่าๆเลยนะคะทุกคน
เมื่อก่อนได้ยกแขนอย่างนี้ไม่ได้เลยนะอันนี้ยกขึ้นได้สบาย
อ่ะไหนไหนคุณตาลองยกยกแขนสิคะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน
ได้ทั้งสองข้างเลยรู้สึกว่าถ้ากินดีบูนไปนะมันรู้สึกว่าอาการมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆการจะหนักก็ไม่หนัก
ดีขึ้นดี อ่า
มันจะเบาก็ไม่เบามันก็ค่อย
โอ
ลดลง้งั้น
อ่ามันก็ค่อยๆดีนะคะคุณตา
ก็ค่อยดีขึ้น